นี่นะคนไข้เป็นก้อน 1 2 3 แถวนี้นะ แล้วก็ยังมีตรงข้างนี้ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นก้อนหลาย ๆ จุดแต่ดูนะฮะ มันไม่ได้แข็งมันนิ่ม มันขยับได้ มันไม่ได้ติดกับเอ็นร้อยหวาย มันลอยได้ อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะฮะ ก้อนจะแบ่งเป็น 1 เนื้องอก 2 เนื้อร้ายคนละฝั่ง ตรงกลางคือเนื้องอกที่ทำตัวรุนแรงกว่าเนื้องอกธรรมดา ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นหลาย ๆ จุดเนี่ยนะสำหรับเนื้องอกธรรมดาเนี่ยมีโอกาสที่จะแปลงร่างเป็นมะเร็งประมาณ 1% มันจะมีเนื้องอกชนิดหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเนื้องอก giant cell นะ giant cell เนี่ยมันเป็นเนื้องอกระดับกลาง คือไม่ใช่เนื้องอกธรรมดา และก็ไม่ใช่มะเร็ง ตรงนี้มันจะอยู่ติดกับเยื่อหุ้มเส้นเอ็น นี่ก็เยื่อหุ้มเส้นเอ็นเนี่ยพอกำมือแบมือตรงนี้เป็นเส้นเอ็น มันอยู่ติดกับเยื่อหุ้มเส้นเอ็น นี่ก็ติดเยื่อหุ้มเส้นเอ็นร้อยหวาย อันนี้ก็เอ็นร้อยหวายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นอันนี้นะฮะไม่ต้องตกใจ ถ้าก้อนมันไม่โตเร็ว ก้อนมันไม่ได้เป็นเยอะ และไม่ได้มีอาการเจ็บ ก็อาจจะเก็บไว้และอยู่กับมันได้ แต่จริงๆ ถ้าดีที่สุดก็คือลองตัดชิ้นเนื้อไปตรวจดูว่าตกลงมันเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่เนื้อร้ายจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็อยู่กับมันได้ ถ้าไม่ได้มีปัญหาไปกดทับเส้นประสาท ไปกดเจ็บ หรือมีการติดเชื้อ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ